สวัสดีค่ะสาวตาดในเบลเยียมนะคะตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยยอดนะคะหาด หาดสามร้อยยอด มาเดินชายหาดนะคะมาหลายวันแล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเลยเพิ่งมาถ่ายวันนี้ หินเต็มเลย หินหิน หาด วันนี้น้ำลงเร็วมากเลย วันนี้น้ำลงเร็วมากหาดหาดยาวเลยหาดสวยนะเนี่ย แต่ว่า ไม่รู้มันจะเดินได้ไหม หาดสวยนะ วันนี้น้ำลงเร็วมากเลยอันนู้นจะเป็นเขา อันนู้นเป็น ไม่รู้เขาอะไรนะตรงนั้นอ่ะ เขาก็เขาก็โลเขาก็โล้นไหมไม่แน่ใจ ที่เขาเรียกเขาเขาก็โหลกเหรอเขาอะไรนี่แหละ หาดกะโหลกอะไรสักอย่างนี่แหละไม่รู้จัก ตอนนี้ก็หาดหาดสามร้อยยอด น้ำลงแบบ ลึกอะน้ำลงแล้วน่าน่าจะน้ำแห้งแล้วเนาะช่วงเนี้ย เพราะว่ามันหมดเดือนสิบสองแล้วใช่ไหม เข้าเดือนอ้ายใช่ไหมถ้าเป็นไทยเนาะเดือนไทย อันนี้จะมีนู่นถ้าเป็นนู่นนะมีเกาะสามสามเกาะ เกาะเขาอะเป็นเขาสองสองลูกด้วยนะลูกเล็กๆอะแต่มองตรงเนี้ยมันจะแหลมนะ เนี่ยตรงนี้เขาเรียกอันสาม นู่นน่ะอันนู้นสุดเลยยอด ตรงนู้นจะเป็นสามร้อยยอดตรงนี้มีเขาสองลูก อันนี้เขาก็นั่ง อันนี้หนุ่มๆนั่งคุยกัน หนุ่มๆนั่งคุยกันอยู่นั่น สี่หนุ่ม หาด น้ำลงแบบยาวแต่ลมแรงมาก เย็น เดินไปทางนู้นนะเดินไปข้างข้าง เดินไป มันจะแฉะไหมโอ้ดินมันแข็งอยู่นะ แข็งอยู่นะมีน้ำอยู่แต่มันแข็งอยู่นะนี่ทะเลแหวกทะเลแหวก มาเจอทะเลแหวกนะคะ สลวย สามสี่หนุ่มสี่หนุ่ม สี่หนุ่มนั่งอยู่นู่นสวยนะเขาเอาหินมาเกาะ เอามาวางแบบว่ากั้นน้ำเนาะเวลาคลื่นคลื่นมันซัดมาอย่างเงี้ย เขาทำเอาหินมาเกาะเกาะ ดูดิกั้นน้ำแล้วก็มีตรงบันได คือเขากั้นรอบเลยนะกั้นหาดเนาะเวลาขึ้นมาซัดแรงๆไม่ให้ไม่ให้มันเข้าเนาะ สี่หนุ่ม เราไปดูทะเลแหวก นี่ทะเลแหวก ตรงกลาง นี่ตรงกลางทรายเป็นชายหาดแล้วก็น้ำนี่ตรงนี้น้ำแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นคลื่น คลื่น แต่มันมันแข็งเนี่ย มันมีน้ำจะเดินได้อยู่นะแข็งอยู่นะใส่รองเท้านี้มาด้วยเปียกหรือเปล่าเนี่ย ป๊าด ปูลมปูลมปั๊บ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 เข้าไปรูแล้วเข้ารู อุ้ยมีปูลมด้วย นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยรูปูลมเนี่ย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  มีปูลมด้วย ปูลม มีปูลมด้วยปูลมปูลมปูลมหาปูลมก่อนเด้อ นี่อยู่ตอนทะเลแหวกแล้วตรงนี้ นี่ทะเลแหวกขึ้นขึ้น ไม่กล้าไปไกลเด้อกลัวกลัวทะเล น้ำวันนี้ทะเลสวยแล้วเนี่ย คือมันไม่แรงมากอะแล้วน้ำมันลงแล้วแล้วก็มีคลื่นมีคลื่นนิดนิดอะสวยวันนี้ทะเลสวย คือแบบมีคลื่นมาหน่อยๆน้ำมันลงแล้ว น้ำมันลงหรือมันมันจะขึ้นเนี่ยทำไมมันมา ลงหรือขึ้นเนี่ย <laughs> ตกลงน้ำลงหรือน้ำขึ้น น้ำลงหรือน้ำขึ้นเนี่ย ลงหรือขึ้น นู่นหาดยาวมากเลยนะตรงเนี้ยสามร้อยยอด ตรงนู้นเป็นเกาะอะไรก็ไม่รู้น่ะเป็นเขาอ่ะไปทางนู้นน่ะไม่รู้เรียกอะไรอ่ะ เขาออกไปนู่นน่ะติดไปฝั่งอีกฝั่งนึงอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปไปทางไหน วันนี้ทะเลกว้างมากเลยใหญ่มาก ดูตอนเย็นๆก็น่าเดินน่าเดินเล่นนะเนี่ยช่วงเย็นๆเดินเล่น กำลังกำลังน่าเดินเล่นเลยช่วงนี้ประมาณสี่ห้าโมงอ่ะ สี่โมงห้าโมงกำลังสวยเลยกำลังแบบว่าเดินเล่นชายหาดสวยเลย สวยมาก คือแบบว่าอยู่ชายหาด กำลังสวยเลย รถไอติมมาแล้ว เขาเอาหินมาเกาะสวยใช่ รถไอติมมารถไอติม อยู่ชายหาด วันก่อนอยู่ตราดวันนี้บางแสนแล้วตอนนี้อยู่หัวหินนะคะหาดหัวหิน ตอนนี้หาดสามร้อยยอด หาดทรายกำลังสวยเลยอ่ะ ดูดิกำลังกำลังสวย จะหาปูลมก่อนมีปูลมไหมเมื่อกี้เห็นเห็นตัวหนึ่ง เมื่อกี้เห็นปูลมตัวหนึ่ง มามาตรงนี้หลายวันแล้วไม่ได้ถ่ายเพิ่งถ่ายวันเนี้ย เดินเดินไปตรงทะเลแหวก ทะเลฟ้างเนี่ยหาดหาดฟ้างเนี่ยหาดยาวมากเลย หาดใหญ่มากเลย ดูดิหาดหาดใหญ่มากเลย เดินอ้อมเดินอ้อมเลยอุ้ยน้ำไหลอุ้ยน้ำไหล ขึ้นวันนี้ทะเลสวยอ่ะหาดทรายสวย มีน้ำ เหมือนเหมือนมันมันจะน้ำขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคนะคะ เจอกันต่อคลิปต่อไปนะคะ สาวตาดในเบลเยียมนะคะ bye bye นะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สาวตาดในเบลเยียมนะคะ